สวัสดีจ้า วันนี้ทีมหน้าหม้อนะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ นี้เราจะพามาดู วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นี่เลย นี่แม่ชีกำลัง เตรียมของกันอยู่ นี่ทีมหน้าหม้อนะคะ นี่จะเป็นแม่แม่ช่วยกัน เตรียมอาหาร ใส่จังหันเช้านี้นะ ซึ่งเอามาจากโรงครัวค่ะเมื่อเช้า ว้าวหอมแล้ว หอมแล้ว ซุปหอมแล้วค่ะ พี่อ้อสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันเลย
อุปกรณ์ในการ รับออเดอร์ด้วยนะคะ
โอ้โห ของแม่ชี
ใครสั่งแล้วมั่ง
ของแม่ชี ของพี่แม่จง พระ
เพิ่มมาเพิ่มไหม
สี่ชุดฮะ
จดก่อนนะเนี่ย
268เอง
268น่าจะโอเคเนาะ
โอเคไหมล่ะ
เจ้า300เหรอ
ไม่รู้ดิ
ญาติทำเยอะไหมเมื่อวาน
ไม่รู้เด้อนับไว้ให้แล้ว
ญาติทำเยอะไหมเมื่อวาน
ไม่รู้เด้อนับแต่นับไม่ได้ได้แค่นั้นน่ะ
เหรอ
น่าจะ
นั่นแหละนะที่ให้ที่
พอกรุบๆแหละกรุบ
เจ้าอีกไหมล่ะ ด้วย200กว่า
โอ้ผักบุ้งด้วย
ใช่แล้วผักบุ้งอร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ เรืออะไรคะแม่ เรืออะไรคะ เรืออยุธยา เออสุพรรณนะคะโอ้น่ากินมากค่ะ ดู สุดเด็ดนะคะ วันนี้ สูตรแม่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีช้อนแม่จงกี่ชุดนะคะ
สี่ชุดค่ะ
นาง ผสมกันเลยดีกว่าไหม
ใช่ค่ะผสม
มีช้อนไม่เอ่ย กาไม่ลื่น
ช้อนเดี๋ยวนางไปเอาตรงนู้น
เขาทำแบ่งแยกให้อย่างดีเลย
มือแข็ง
ค่อยก็มารอตั้งโดนเพราะก็ว่าพระเจ้าก็มาแล้ว
ขึ้นมาแล้วรอบนึงแล้วก็อีกรอบนึง
ก็นั่นแหละเห็นรอบนึงหายเงียบเลยรีบ
ไม่วันนี้เราจะปรุงไปในหม้อค่ะ สูตรไม่ต้องปรุงค่ะ
ให้เสิร์ฟอย่างเดียว
เจน